รีวิวพัดลม CPU Deepcool AG400 plus นะ เป็นพัดลม CPU ที่ใช้ได้ทั้ง CPU Intel แล้วก็ AMD นะ ฝั่ง Intel ก็ LGA 1700 1200 1150 1151 แล้วก็ 1155 นะ ส่วนฝั่ง AMD ก็จะเป็น AM5 กับ AM4 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อตัวนี้ไปตัวหนึ่งใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ เปลี่ยนบอร์ด เปลี่ยน CPU อะไรก็ยังคงใช้ได้อยู่เนาะนะครับ อ่ะ ตัวนี้รายละเอียดจะเป็น พัดลม CPU 2 ฝั่งนะเขาต้องเรียกอะไร Heat Sink เลยมันจะเป็น Heat Sink นะ ที่มีพัดลม 2 ฝั่งขนาด 12 นิ้วนะครับ ความเร็วรอบก็ตั้งแต่ 500 ถึง 2,000 รอบขึ้นอยู่กับ ความร้อนของ CPU ของเรานะ ถ้า CPU ของเรา ทำงานความร้อนขึ้นเยอะๆ มันก็จะเพิ่มอัตราการหมุนเร็วตามไปด้วยนะครับ เราใช้คู่กับตัวนี้ นะครับ นี่ซิลิโคนนะครับของ Cooler Master นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดเลย นั่นก็คือ Master Gel นะครับ Master Gel Maker นะ ตัวนี้ ราคาเอาเรื่องอยู่ทีเดียวหลอดหนึ่ง340 กว่าบาทเลยทีเดียว เรามักประกอบแล้วก็จะได้ตรงนี้นะครับ CPU ตัวนี้ของผมเป็น i5 Gen 10 เนาะ นะครับ ความเร็วก็ 3.9 GHz นะ Turbo Boost ถ้าไม่ Turbo Boost ก็ 2.9 นะครับ อัตราอ่ะเรามาดูความร้อนก่อน ความร้อนปกติตอนนี้เปิดมา นี่ ใช้โปรแกรม Core Temp นะ ตอนนี้ CPU ทำงานอยู่ที่ เดี๋ยว เปิด Task Manager นะ ตอนนี้ CPU วิ่งอยู่ที่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ 10 17 18%ถามว่าทำไมวิ่งเยอะนี่ เปิดไอ้นี่อยู่ โต้หลัวต้าลู่อยู่ สัพยุทธวิญญาจารย์ ตัวนี้ก็กินสเปคคอมเยอะเหมือนกันนะ ยังไม่ได้รับรางวัลเลยวันนี้ โชเด อ่ะ รับรางวัลก่อน นี่วิ่งลื่นๆนะ ตัวนี้ใช้โปรแกรม BlueStack นะครับ BlueStack มันจะ ค่อนข้างกินทรัพยากรเครื่องอยู่แล้ว ลื่นๆนะ CPU ก็วิ่งอยู่แค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ไม่ ถือว่าสบายมากนะสำหรับตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้ผมเปิดตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ เปิด Steam Steam ไม่ค่อยมีปัญหามั้ง Steam แค่ดาวน์โหลดเกมกำลังดาวน์โหลดเกมอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิ ขณะนี้กันนะ อุณหภูมิขณะนี้อยู่ที่ 47 องศานะครับ 47 องศาในขณะการทำงาน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ CPU นะ 40 กว่าองศานะครับ ก็ถือว่าสบายๆเนาะนะครับ เราจะมาลอง run full load กันนะครับ run full load ในที่นี้ก็โปรแกรมที่ใช้ในการ test CPU ที่ดีที่สุด ตอนนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ CryptoTab <laughs> ตอนนี้ผมปิดมันอยู่นะ CryptoTab เนี่ยนะครับ CryptoTab มันจะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ขุด Bitcoin ด้วย CPU นะครับ ใช้ CPU ล้วนๆเลยไม่ได้ใช้ GPU นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย CPU เราจะต้องแรงนิดนึงโอเค ผมจะเปิดสักประมาณนี้แล้วกัน เกือบ max แล้วกัน เพราะว่าต้องให้เหลือทรัพยากรไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะ ไม่งั้นเครื่องอาจจะค้างได้นะครับ รอมันประมวลผลสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มแสดง hash rate นะครับ นี่ไปนู่นเลย300 3,000 กว่า โอ้ i5 Gen 10 ได้ 3,000 กว่า hash rate เนาะ <laughs> น่าเศร้าจริงๆโอเค แล้วเราไปดู CPU ว่าตอนนี้มันกำลังทำงานเท่าไหร่พรึบนี่ดูวัตต์พุ่งพรวดเลยไหมนะครับ นี่ อัตราการกินไฟเพิ่มจาก 30-40 เป็น 60 แล้วนะครับ CPU ความร้อนขึ้นจาก 40 กว่าเป็น 50 ก็ 50 ปลายๆนะครับ นี่อุณหภูมิห้องนะครับ ไม่ได้เปิดพัดลม ไม่ได้เปิดแอร์แต่อย่างใด วันนี้อากาศค่อนข้างเย็น เหมือนพัดลมจะมีการเร่งความเร็วขึ้นนิดหน่อย แต่ไม่เยอะ แทบไม่ได้ยินเสียงเลย ไอเสียงแกกๆนั่นคือเสียงพัดลมหลังเคสนะ มันเก่าแล้วนะครับ แต่พัดลมตัวนี้แบบเงียบมาก แทบไม่มีเสียงเลยโอเค เดี๋ยวเราจะลอง test ไว้สักประมาณ 20 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดูผลกันว่า ไอการ full load เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่นเกมไปด้วยอะไรไปด้วยเนาะสองอย่างเลย ลองมาดูซิ ถ้าเปิด CryptoTab แล้วเล่นเกมจะเป็นยังไง พึบ ก็ยังลื่นอยู่ ไปตีมอนสักรอบสองรอบดีไหม ตีมอนหรือตีคนดีไหม คนอย่าไปยุ่งเขาเลย เราอ่อน มาตีมอนดีกว่าปึ๊บ ป่าวงแหวน ตีแมงมุมสัก20 ตัวปึ๊บไป มีกระตุกบ้างนะ ถามว่าทำไมไม่มีเสียงอะเพราะเกมนี้มัน ลิขสิทธิ์โหดเกิน เรามีเสียงแอะไปนิดนึงอะ โดนเคลมแน่ โดนเคลมรายได้แน่ เรียบร้อย ก็ไม่ถือว่าไม่กระตุกมากนะ ได้แหวน 4,000 ปีมา ก็เท่ากับไม่ได้อะไรเลย แหวนอะไรละแหวน 40,000 ปี ไม่ใช่ 4,000 ปี ปึ๊บมาเก็บ quest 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 อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆนะ ใช้เวลาสักประมาณ 20 นาทีนะ ตอนนี้ บ่าย 2:28อ่ะบ่าย 2 ครึ่งแล้วกัน เป็นบ่าย 2:50แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันอีกทีว่า มันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะโอเคบ่าย 2:56แล้ว ตอนนี้ CPU ก็วิ่ง อยู่เงี้ย วิ่งอยู่ 80 90 80 90เนี่ยก็เปิดเต็มที่แล้วนะ ก็ เสมือนกับ full load นั่นแหละนะครับ แล้วก็มาดู CPU อุณหภูมิ อุณหภูมิอยู่ที่50กว่าองศาเท่านั้นเอง core ที่ร้อนที่สุด core 2มั้ง56องศา นะครับ นี่คือประสิทธิภาพในการคุม ความร้อนที่เรียกได้ว่าดีมากจริงๆนะครับ ลดความร้อนจากการ full load ปกติไปได้30กว่าองศาเนี่ยถือว่าโหดมากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการประสิทธิภาพการทำงานที่เยอะๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการระบายความร้อน CPU นะครับเพราะถ้า CPU ไม่ร้อนเนี่ยมันก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณจะเสียอย่างเดียวก็คือไฟนะครับนี่วิ่งเต็ม60 วัตต์ 65 วัตต์เลยทีเดียว นะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วย ใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งพัดลมทั้งกาวเลยก็ไปสั่งซื้อกันได้ใน Shopee เนาะราคาไม่แพงมาก พัดลม เท่าไหร่นะ900กว่าบาท 990 นะครับ ส่วนไอซิลิโคนก็300กว่าบาทเท่านั้นเองนะ แต่ว่าช่วยลดความร้อนได้ 30 องศานี่ถือว่า happy มากเลยทีเดียว อ่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ครับไปแล้ว